สวัสดีครับผมแทนว่างให้นะครับ อยู่ในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้าครับผมกับสิพามาเบิงบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นอีกหลังหนึ่งนะครับ ท่านที่เห็นอยู่นะครับอยู่ทางหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้มีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับครับผมนี่ก็คือด้านข้างนะครับคือด้านที่เป็นความยาวนะครับความยาวก็สิมีอยู่เก้าเมตรห้าสิบนะครับ แบ่งออกเป็นนะครับห้องชายคาที่เพิ่นต่อออกมานี่อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับอีกสองห้องถัดไปนะครับเป็นเป็นห้องนอนนะครับหรือห้องน้ำนะครับต่อไปนี่จะเป็นห้องละสามเมตรนะครับผม บ้านหลังนี้ก็สิใส่เสาสิบสองต้นนะครับมีเสาอยู่สิบสองต้นนะครับเสาแต่ละต้นก็สิมีขนาดเสาเคินว่าเสาหนาหกนะครับหกนิ้วนะครับทางด้านหน้านี่เสาความสูงของเสานี่ก็สิอยู่ที่อ่าประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับจากจากพื้นขึ้นไปนะครับฝังลงพื้นอีกห้าอีกห้าสิบเซนนะครับ นี่ต้นแรกของตัวบ้านนี่ก็สิมีความสูงอยู่ที่อ่าสามเมตรห้าสิบครับผมเพิ่นต่อดังขึ้นอีกเมตรหนึ่งนะครับก็สิเป็นสี่เมตรห้าสิบนะครับ ถัดไปนะครับเสาต้นที่สองก็สิมีความสูงอยู่สามเมตรห้าสิบเพิ่นต่อขึ้นไปอีกห้าสิบเซนก็สิอยู่ที่สามเมตรห้าสิบเซนนะครับ ลดหลั่นลงไปต้นสุดท้ายนะครับที่ที่เฮาแนมเห็นกันอยู่นี่นะครับตั้งแต่ตัวเสานี่ก็สามเมตรห้าสิบเพิ่นก็สิต่อดังขึ้นไปอีกประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็สิเป็นอ่าสามเมตรแปดสิบเซนนะครับที่พาเขาไปเบิ่งอ่า รายละเอียดนะครับในในตัวบ้านนะครับ ปกติเฮายางเข้ามาที่แรกนะครับก็สิสังเกตเห็นโครงหลังคาแหละครับเดี๋ยวเบิ่งโครงหลังคาก่อนนะครับโครงหลังคาที่เพิ่นใส่นี่ก็สิเป็นโครงหลังคานะครับเป็นเหล็กทั้งเบิดนะครับใส่เป็นเหล็กกาวไนนะครับ เอ่อเหล็กเอ่อข้อสองนี่ครับนี่เหล็กข้อสองนะครับเพิ่นก็สิใส่เหล็กสองคูณสามนะครับเหล็กสองคูณสามนะครับถัดมาก็เป็นขาวนะครับขาวนี่ไอ้ไอ้สัญญานะครับสัญญานี่เพิ่นก็สิใส่เหล็กสองคูณสามนะครับพวกดังที่เพิ่นต่อเข้าไปก็สิเป็นเหล็กสองคูณสามนะครับเหล็กขาวนะครับเหล็กขาวคือเหล็กทางขวางนี่ครับเพิ่นก็สิใส่ ขนาดอ่าหนึ่งคูณสองนะครับ หนึ่งคูณสองแต่ว่าเพิ่นก็สิน่าสิใส่อ่า เหล็กที่มีความหนานะครับเพราะว่าเหล็กเหล็กเหล็กขนาดนี้ที่ใส่เฮ็ดโครงหลังคาก็ต้องมีความหนานะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ย่างเขามาอีกนะครับถัดเขามาอีกก็จะเป็นทางเขาบ้านนะครับ ทางเขาบ้านนี่ครับเพิ่นก็สิเป็นประตูครับวงวงวงกบประตูนะครับเพิ่นก็สิใส่เป็นไม้นะครับ ใส่เป็นไม้นะครับขนาดความสูงก็สิ น่าสิประมาณสองเมตรสองเมตรยี่สิบเซนนะครับความกว้างนี่ก็สิอยู่ที่ อยู่ที่สองเมตรนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับ สองเมตรนะครับย่างเข้ามา ทางด้านในห้องนะครับ ทางด้านในห้องนี่ก็สิมาเห็นพื้นที่ใส่สอยนะครับเพิ่นบ่ทันกันเป็นห้องนะครับบ่ทันกันเป็นห้องตอนนี้ก็สิมีพื้นที่ใส่สอยอยู่สี่ห้องนะครับสร้างเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างนะครับ หน้าต่างที่ที่ทุกๆคนเห็นนะครับหน้าต่างเพิ่นก็บ่ทันมาติดตั้งเนาะเพิ่นก็สิ ก่ออิฐแล้วก็ฉาบฉาบปูนนะครับคือฉาบผนังฉาบเรียบไว้ก่อนนะครับ ฉาบเรียบไว้ก่อนนะครับเพื่อสิรอ หน้าต่างหน้าต่างมาติดตั้งนะครับ ความกว้างของหน้าต่างกับความยาวนี่ก็สิอยู่ที่ความกว้างนี่สิอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับความสูงก็สิอยู่ที่ประมาณ อ่าเมตรยี่สิบเซนนะครับแต่ละแต่ละช่องก็สิมีขนาดซ้ำกันนะครับ นะครับ ที่นี่มาเบิ่งฐานรากนะครับฐานรากของตัวบ้านหลังนี้นะครับ เสาแต่ละต้นที่เพิ่นฝังไปนี่ก็สิอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับเพิ่นก็สิเทคานนะครับ เทคานนะครับยึดเสาแต่ละต้นนะครับ คานนี่ก็สิมีความหนาอยู่ที่ อ่าตามหน้าเสานะครับก็คือ อ่าหก หกนิ้วนะครับหกนิ้วนะครับเพิ่นก็สิเทคานยึดไว้เบิดทุกเสานะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งทางด้านข้างและด้านหน้าด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามมาเลยครับ อ่าเพื่อเฮาย่างมาแล้วนะครับตอนนี้พื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นที่ใส่สอยด้านนอกนะครับเพิ่นก็สิกันเป็นห้องนะครับตรงนี้นี่ผมคิดว่าเพิ่นสิเพิ่นยกพื้นขึ้นมานะครับเพิ่นยกพื้นขึ้นมาเป็นสองระดับนะครับเนาะระดับแรกนี่ ก็เป็นพื้นที่ต่ำนะครับเพิ่นยกขึ้นมาอีก อ่ายี่สิบ สามสิบยกขึ้นมาอีกสามสิบเซนนะครับเพราะว่าใส่อิฐใส่อิฐก้อนนึงกับอีกครึ่งนึงนะครับ ก็สิยกขึ้นมาอีกสามสิบเซนนะครับเพื่อสิเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับเพื่อประโยชน์ใส่สอยนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็กั้นไว้นะครับเพิ่นบ่ทันเอาดินเขานะครับ โอเคครับนี่คือตัวอย่างเหล็กนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเหล็กนะครับ นี่คือเหล็กเหล็กขนาดนี้เขาเอิ้นว่าเหล็กสามเหล็กสามคูณสองนะครับสามคูณสองก็คือสามนิ้วนะครับ อ่าคูณสองนิ้วนะครับความยาวสิมีความยาวอยู่สามนิ้วมาคูณตัวนี้เขาเอิ้นสองนิ้วนะครับเขาเอิ้นว่าสามคูณสองนะครับ มาเบิ่งเหล็กหน่อยให้กันครับนี่เหล็กนิ้วคูณสองนะครับความยาวคือสองนิ้วความกว้างคือนิ้วอ่านิ้วนิ้วคูณสองนะครับ นี่คือความความยาวนี่คือความกว้างนะครับ
เขาใช้เฮ็ดหยังเหล็กแบบนี้
อ่าเหล็กเหล็กแบบนี้นะครับคือคือเหล็กตัวนี้นะเพิ่นสิใส่เฮ็ด เฮ็ดข้อสองนะครับเฮ็ดข้อสองนะครับเฮ็ดข้อสองนี่ครับ เหล็กสามคูณสองสิเฮ็ดข้อสองแล้วก็เหล็กอ่า เหล็กนิ้วคูณสองนี่เพิ่นสิใส่เฮ็ดเฮ็ดขาวนะครับขาว เฮ็ดแปะนั่นแหละครับภาษาภาษาไทยเขาเอิ้นแปะนะครับ อ่าเหล็กหน่อยๆเขาเอิ้นแปะนะครับเหล็กทางยาวนี่เขาเอิ้นจันทัดนะครับถ้าเป็นภาษากลางภาษาซางภาษาไทยนะครับเขาเขาใส่กันนะครับบ้านหลังนี้ใส่งบประมาณอยู่ที่แสนสามหมื่นบาทนะครับรวมถึงค่าสร้างและค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับผมสิพามาเบิ่งทางด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกเทื่อหนึ่งด้านข้างนะครับของบ้านหลังนี้เพิ่นก็อยู่ในการก่อสร้างนะครับอยู่ในกลางป่ามันแหละครับพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้ก็ปลูกมันนะครับภาคอีสานเฮานะครับ อ่านะครับมาเบิ่งหลังคานะครับหลังคาของบ้านหลังนี้ก็สิเป็นสองขยักนะครับสองขยักนะครับขยักแรกก็สิเป็นชายคาต่อออกมาจากโตบานนะครับขยักที่สองก็คือโตบานนะครับ เพิ่นก็สิมีการเอ่อเคลื่อนว่า slope นะครับ slope ให้น้ำมันไหลนะครับบ่บ่ไหลนะครับบ่ไหลก็คือว่า ขยักแรกนี่เป็นชายคานี่เพิ่นเพิ่นสิ slope ลงมาประมาณสามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนข้างหลังนะครับเพิ่นต่อดังขึ้นไปอีกเมตรหนึ่งแล้วก็ slope ลงไปอีกสามสิบเซนคือกันนะครับเพื่อความ balance อ่าทั้งโตบ้านข้างหน้าไอ้ชายคาข้างหน้าและและข้างหลังนะครับเนาะ บ้านช่องที่เพิ่นเว้นไว้นั่นที่เพิ่นเอ่อใส่ดังต่อขึ้นไปนั่น อ่าเพิ่นก็สิใส่เอ่อเพิ่นว่าไม้ฟ้านะครับไม้ฟ้าเชื้อราปิดนะครับ ปิดเป็นอ่าเป็นฝาเป็นเชิงชายนะครับในอนาคตนะครับ โอเคครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เขามาติดตามนะครับเขามารับชมนะครับ ช่องสาวอินดีวิถีบ้านนานะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ตัวกับผมนะครับแทนวังไฮและสาวอินดีวิถีบ้านนาสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ